สวัสดีครับ ผม chef จากัวกับรายการ Let's Fusion by Tecnogas รายการอาหารที่จะสอนให้คุณรู้ว่าโลกของอาหารนั้น ไม่ว่าสไตล์ไหนชนชาติใด ก็สามารถผสมผสานกันได้อย่างลงตัว วันนี้ผมจะเอาเจ้านี่ ขนมปัง burger มาผสมผสานกับวัตถุดิบของเกาหลี หน้าตาจะออกมาเป็นเช่นไร เราไปดูกันก่อนว่าวัตถุดิบประกอบด้วยอะไรครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันก่อน อันดับแรกนะครับ เราจะเอาขนมปัง burger นะครับ เข้าไปในเตาอบนะครับ เราตั้งอุณหภูมิแค่ 100 องศานะครับ อบไปเรื่อยๆ ให้สุกอย่างช้าๆครับ หลายคนนะครับ ตอนทำ burger นะครับ จะให้ความสำคัญเรื่องไส้ของ burger จึงมองข้ามตัวขนมปัง burger นะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาขนมปัง burger เนี่ยครับเข้าไปอุ่นในเตาอบ อุณหภูมิอ่อนๆนะครับ เพื่อที่ให้ burger ฟูนุ่มมากขึ้น แค่นี้จะทำให้ burger พร้อมตัวไส้อร่อยมากขึ้นครับ ระหว่างที่เรารอขนมปัง burger นะครับ เรามาทำ bulgogi kimchi กันดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับ เราเตรียมตัวหมูนะครับ หมูซึ่งเราจะหมักไว้ล่วงหน้านะครับ ตัว kimchi ถั่วงอก วุ้นเส้นครับ แล้วก็หอมใหญ่ แล้วก็แครอทครับ หอมใหญ่นะครับ เราก็ใช้แค่ครึ่งลูกครับ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เตรียมตัวใส่ตัวหมูเกาหลีครับลงไป หมูครับเราก็จะเอาตัวหมูนะครับ หมักกับซอสเกาหลีแบบนี้ก็เราจะได้หมูเกาหลีครับ แล้วเราก็ผัดนะครับ ตอนนี้นะครับกลิ่นนะครับ เราอาจจะเอารสชาติกับกลิ่นนะครับของ kimchi นะครับลงไป นะครับ เราปรุงรสด้วยนะครับ ด้วยซอสเกาหลีครับ ซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ น้ำตาลครับ น้ำมันงาครับแต่จากนั้นครับเราก็ผสมให้มันเข้ากันครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเอา kimchi นะครับ ใส่ลงไปผัดเพื่อได้รสชาติครับ สำหรับวุ้นเส้นนะครับ เราผัดตอนนี้เลยนะครับ เราจะได้วุ้นเส้นที่นุ่มมากขึ้นครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะมาทำแครอทนะครับ เราจะมาดูวิธีการซอยแครอทง่าย ๆนะครับ เราก็จะตั้งแครอทนะครับ แล้วก็ใช้ มีดปอกครับ เมื่อเราได้แครอทนะครับ เราเอาแครอททั้งหมดครับ มาซ้อนๆกันในลักษณะแบบนี้ครับ แล้วเราก็เริ่มซอยครับ เมื่อเราซอยนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาแครอททั้งหมดใส่ลงไปครับ คราวนี้นะครับเราก็ผัดนะครับให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายนะครับถั่วงอกเราจะใส่สุดท้ายเพราะว่าถั่วงอกมันจะสุกง่ายครับ ตามไปด้วยพริกไทยครับ กะหล่ำปลีครับ คราวนี้นะครับเราผัดกะหล่ำปลีนะครับให้สุกครับสุดท้ายครับเราเตรียมตัวใส่ต้นหอมครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราสังเกตนะฮะว่ารสชาติมันได้หรือยังเราจะต้องชิมครับซึ่งพอเราชิมนะครับรสชาติหลักๆก็จะต้องเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็หวานๆครับ ความเปรี้ยวนะครับได้มาจากตัว kimchi นะครับแล้วก็ความหวานได้มาจากน้ำตาลและตัวซอสเกาหลีนั่นเองเป็นเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มีรสชาติเค็มนิดหนึ่งครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ตัว bulgogi kimchi ครับ คราวนี้นะครับเราจะเอา2อย่างนี้ครับมาผสมผสานเป็น fusion เลยครับ อันดับแรกนะครับเราจะใส่ตัวชีสไปก่อนครับ เราใส่ตัวผักนะครับลงไป และนี่ก็คือ menu burger bulgogi kimchi ของผม chef จากัวครับนอกจากวัตถุดิบที่เราต้องเลือกอย่างพิถีพิถันแล้วอุปกรณ์ทำครัวที่พร้อมจะสร้างความสุขในการทำอาหารให้มากยิ่งขึ้นขอขอบคุณ tecnogas นะครับครั้งหน้าผมจะจับคู่ menu fusion อะไรอย่าลืมติดตามชมในรายการ Let's Fusion by Tecnogas ครับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ